ครั้งแรก กับผลงานละครเวทีจากชมรมศิลปะการแสดง ร่วมกับสาขานิเทศศาสตร์เกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เสนอเรื่อง The Crucible หมอผีครองเมือง จากบทประพันธ์ชื่อดัง โดยอาร์เธอร์มิลเลอร์ สู่การสร้างสรรค์ละครเวทีที่จะนำพาคุณไปสัมผัสกับอำนาจความลึกลับ ต้นเหตุแห่งโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ 23-24 กุมภาพันธ์นี้ ณ ห้องประชุมออดิทอเรียม คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง 13:30 น.เป็นต้นไป ราคาบัตร 100 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสำรองที่นั่งได้ที่ 089-763-7749 และ 087-536-8117 Facebook The Crucible KMITL The Crucible หมอผีครองเมือง